มา อี พี สี่ เมื่อวานก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะ แล้วก็ เมื่อวานตอนเย็น นะก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะมี ข้อมูลส่งมานะครับจากทาง สายพญาสายลุง คิด มาตลอด นะครับแล้วก็พยายามที่จะ เข้าถึงบริบทของมันว่า มันจริงหรือไม่จริงสุดท้าย มีการเคาะมาแล้วว่าไม่มีการเสียชีวิตจากการตกเรือ ช็อกเนาะ ช็อกแล้วก็ที่คาดไว้ ใกล้เข้ามาทุกทีใช่ไหม แต่อันนี้ช็อกกว่า
ช็อกกว่า ฟิล์มรัฐภูมิ
ใช่ ช็อกกว่าอีกเพราะว่าใช่ป่ะ
เดี๋ยวดีเจแมนมาช็อกกว่า
เงินสี่แสนมีจริงนะ ไม่ใช่ค่าจ้าง คนบางคนนะ แต่เป็นค่าจ้างค่าตัวของแตงโม แต่คนบางคน ที่รับงานนี้มา ได้เงินเท่าไหร่ด้วย ช็อกนิดหนึ่ง ช็อกนิดหนึ่ง ช็อกมาก ผมสตันไปประมาณสัก เกือบ สองสาม นาที ใช้คำว่าสตันนะ ผมก็น่าจะบอกว่า เปลี่ยนใจ ได้นะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องซะ อันนี้คือ ถ้าเกิดเขาหรือมีใครที่กำลังดูอยู่ไปบอกเขานะ เสี่ยงนะ แต่ผมบอกแล้วว่า ผมเองก็ ต้องเรียนตรงๆนะ ผมก็เป็นคนที่มีชีวิตเดียวอะ ถ้าจะต้องเลือกทำแล้วมันต้อง รู้สึกว่า มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็อ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ ว่ากันเอาให้รู้ ว่ามันเป็นแบบนี้ ฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเรา เลือกเงินมากกว่าเพื่อน มันก็ จะเป็นแบบเนี้ย มิตรภาพความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันถูกซื้อด้วยเงินได้ ผมมั่นใจว่า ขนาดคนที่เขาดูแลเขารัก เขาทำทุกอย่างให้ ยังหักหลังหรือทรยศได้น่ากลัวนะ วันหนึ่งเขาก็จะโดนหักหลังอยู่เหมือนกัน นะ อันนี้คือ ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ผมก็หมายถึงภาพรวมๆนะ พูดเรื่องอะไรคะ พูดเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าสงสาร ผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนคอรหาว่าไปฉี่ท้ายเรือ นะนี่ยัง สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะหรือทำอะไรไปเมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่า แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ผมได้ฟังเรื่องจาก พญาสายลุง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่คิดดูเมื่อวานนี้ผมฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอีกหลายเรื่องหลายราวที่แบบเดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดให้ ค่อยๆเปิดให้ นะ นี่แหละ นะ พูดทีไรออกมาให้หมด นี่เธออย่ามาออกแนวบังคับขู่เข็น เธอกำลังกักขังความรู้สึกของฉันนะเยมินอย่าทำแบบนี้กับฉัน คนสมัยนี้นะไม่สำนึกมึงคุณสมัยก่อนใครทำ ข้าวให้เรานะสักจานเราก็จะจำไม่ลืมนะ นะ เธอขอเลขตมให้หน่อย สิบหกนะ เดี๋ยวก่อน อีเจ๊ เขากำลังอิน เขากำลังแบบหงือ แหมอีเจ๊มาถึงเสร็จขอเลขให้หน่อยไปทำ ทำสิรออะไร นะ กูก็อยากทำเหมือนกันดูสิเลขแม่งจะตรงกับเลขของแม่ตะเคียนหรือเปล่า นะ พูดเหมือนไม่ทำนะ ทำ เฮ้ยกูเสียสละแล้วนะเว้ย ต้องตอบแทนกูด้วยนะคุณนายกูบอกก่อนนะ นะ ตอบแทนฉันกับทุกๆคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะโอเคป่ะ มา อีเจติ๊กบอกว่า กูก็อยากได้เลขเพื่อแตงโมจะให้คุณกูบ้าง อืม นะมึงให้ค่าประกันชีวิตกูหน่อยแล้วกัน นะ นะให้ค่าประกันชีวิตกูหน่อยเว้ย กูได้เงินไปซื้อประกันชีวิตถ้าเกิดกูถูกเว้ยโม แล้วกูจะยกผลประโยชน์เนี้ยให้กับคนในไลฟ์ให้หมดเลย เลขแม่ตะเคียนก็ให้มาละต่อไปก็เป็นเลขคุณนายนะโอเคนะโอ้ยเชี่ยควันขึ้นหน้ามันน่ากลัวเนาะ ดูดิดูตามันดิ ฮะ อ่ะ ไปพวกเรา เราก็ไปทำของเราต่อ เขากำลังเล่าเรื่อง อี พี อี พี สี่อย่างมั่นใจอย่างสนุกสนานอีเจ้ว่าขอเลขแตงโมหน่อย เลยตรุษจีนแล้วนะครับมันไม่ใช่ตรุษจีนนี่เลิฟมันเป็นที่คาดผมของ Valentine's Day ก็น่าจะมีประโยชน์กับกูอยู่สองวันเนี่ยคือวันนี้ที่เขาส่งมาให้เนี่ยกับพรุ่งนี้ ที่ต้องคาด ไม่คาดก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจใครเขาหรอกกูอะนะ ทำอะไรแม่งก็ผิดไปหมดอะกูอะ แม่ตะเคียนให้อะไรครับพี่เดีย รอบเดียวหนึ่งสองสาม โอเค อ๋อดีเจแมน ดีเจแมนเขาหมายถึงเขาบอกว่าเขามีเพื่อนที่เป็นนักแสดงมาก่อน นะโทรมาปรึกษาเขาว่าถ้าเกิดอยากจะรอดเรื่องคดีฟอเรสเนี่ยเขานั่งอยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ่าลักษณะแบบ อ้วนๆป้อมๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ใหญ่มากใหญ่มากเขาสามารถจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยที่นักแสดงคนนั้นเขาพูดนะแต่ผมบอกก่อนนะคุณอย่าไปเหมาว่าเป็นคุณฟิล์มนะเพราะคุณฟิล์มเนี่ยเขาลงในอ่าผมพูดได้นะเขาลงในไอ้นี่แล้วโซเชียลแล้วว่าไม่ใช่เขานะเขาจะทำไปเพื่ออะไร บ้าเขาเป็นเพื่อนกับใบเตย เขาไม่ทำหรอกทำเพื่อ
ทำไมเสียงสูงอ่ะ
ฮะ
ทำไมเสียงสูงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พูดเผื่อเผื่อคนในไลฟ์เขาไม่ได้ยินไงเปิดลำโพงเบาไงไม่ได้เสียงสูงนะ ไม่ได้ไม่ได้เสียงสูงนะต้องบอกก่อนนะ นะ คราวนี้มึงมึงสร้างศัตรูให้กูหลายตัวแล้วคราวนี้ ศัตรูกูหลายตัวแล้วตอนนี้โอ้โห เยอะแยะไปหมด กูปวดหัวเลย จริงๆ เขาออกมาแล้วอ่ะเขาจะทำเพื่ออะไรในข้อความเขาเขาก็แถลงเดี๋ยวจะมีการแถลง นะผม เราก็เชื่ออยู่แล้วแหละเขาจะไปทำทำไม รถเขามีเยอะแยะ รถมีตั้งห้าสิบกว่าคันนู่นนี่นั่นเขาทำงานอีวงอีเวนต์แล้วคุณอย่าลืมเนี่ยสมัยก่อนเขาเป็นนักแสดงเขาเป็นนักร้องนะ เงินเขาเก็บเขาเก็บเงินเก่ง เข้าใจไหม คนรัก ก็เรียกเบาๆคนนอกเรียกหนักๆหมายถึงอะไร นี่คุณเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย ผมว่าต้องรอดูหลักฐานของดีเจแมนก่อนดีกว่าไหมเพราะดีเจแมนเขาบอกเขามีหลักฐานนี่ใช่ป่ะ นะพี่หนุ่มยังตกใจเลยเห็นป่ะพี่หนุ่มตกใจอ่ะพี่หนุ่มบอกฮะ อีกแล้วเหรอ อีพี่หนุ่มตกใจน่ากลัวมากเลยอีกแล้วเหรอ รถก็ยิงเข้ามาโชว์อุ๊ยจริงจริงเหรออย่าให้แมนมาโหนกระแสมาทำไมล่ะ เขาเอาข้อความออกมาปล่อยแล้วจริงเหรอ ไม่เชื่อนะไม่เชื่อเลยว่าเขาเป็นคนแบบนั้นนะ บอกว่ามีหลักฐานอ๋อต่างคนต่างมีหลักฐานเนาะโอ้ดีจังเลยอะ เนาะถ้ามีหลักฐานแล้วตัวเองไม่ได้ทำก็จบดิใช่ปะสังคมก็ได้คืนมาแต่แมนก็ไม่น่าบอกว่าเป็นดาราแล้วบอกเป็นคนอื่นยังไม่เท่าไหร่บอกเป็นดาราก็เลยแบบ แหมมันมีแบบ มันมีความคิดอยู่ไม่กี่คนไงเรื่องนี้ ในข่าวหลุดชื่อชัดเจนอุ๊ยจริงเหรอ ตอนเที่ยงวันเลยเหรอจริงเหรอหลุดชื่อคนนั้นเหรอใครหลุด พี่หนุ่มพี่หน่วงหรือคุณแมน ใครหลุดจ๊ะ กลับมาหาน้องโมต่อค่ะนะคะ เรื่องช่างภาพเล่าวันไหน เรื่องช่างภาพเนี่ยมันเป็นกีมิกนะเดี๋ยวจะบอกให้ มันเป็นกีมิก ฉะนั้น ถ้าจะจะให้เล่าเนี่ยก็ต้องแบบรอจังหวะที่เหมาะสม นะแต่รู้แล้วด้วย และรู้ด้วยว่าช่างภาพคนนี้บันทึกอะไร ถ้าผมบอกไป ผมไม่ได้มีความปลอดภัยเหลือ ผมไม่ได้มีความปลอดภัยเหลือผมมั่นใจ และซึ่งตอนนี้ผมพูดไปก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมคือคนคนหนึ่ง ที่ อยากจะทำอะไรให้มันดีๆกับสังคม นะกลุ่มพระอาทิตย์รู้ไหมไม่ทราบ ทุกวันนี้ก็ไม่ปล่อย ไม่อ๋อทุกวันนี้ก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องกลัวอะไรทำไมล่ะจ๊ะ นะ ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ผมพูดแล้วจะมีภัยโมมันจะคอยป้องกันตลอด ถ้าผมพูดเลยเถิดเกินไปจะมีเสียงนกทันที มีพริกให้เขาเหรอไม่มีค่ะ ร้านนี้ไม่มีพริกไม่มีน้ำส้มค่ะ แต่ถ้าไม่มีกูมั่นใจเลยเดี๋ยวแม่ก็หามาจนได้แหละกูดูท่าทางแล้ว นะ แม่ก็ไม่ได้ไปทำแบบนั้นเลยเขาไม่ตั้งโต๊ะเขากลัวอะไรเขากลัวความปลอดภัยมันเป็นไม้ นะพี่เดียพูดเองนะ ผมก็พูดเองเป็นคนที่รักแม่ดีน่าจังจริงๆแม่มาบ้านดีได้เลย จะริมเขื่อนริมอะไรก็แล้วแต่ จะใส่ห่วงยางกระโดดลงไปกินในน้ำก็ได้ไม่มีปัญหาเลยปลอดภัย เขาบอกมีเจกับมาคนบนเรือเหรออันนี้ไม่แน่ใจไม่ทราบ นะ ฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่า ในคดีแตงโม เดี๋ยววันหนึ่งเราจะมาเฉลยทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่า นะ อาจจะถูกใจคนทั้งประเทศ พร้อมยัง ใครพร้อม พิมพ์คำว่ารวยมา กลัว กลัวไปเรียกเดียวแม่ตะเคียนมากเลย
งั้นตรงเนี้ยใกล้สุดราคาส่ง พอออกไปนี่ใช่ไหมเจอสี่แยก
เฮ้ย
เอาแยกไฟแดงเลี้ยวขวา
เฮ้ยเลขเดียวกับแม่ตะเคียนว่ะเฮ้ย
เลี้ยวขวาพอโค้งเออพอโค้งไปหน่อยหนึ่งเจอเซเว่น
เลขเดียวกับแม่ตะเคียนว่ะ
เจอไฟแล้วมันจะมี
ถ้าถ้าตัวสุดท้ายเป็นห้านะ
ไอ้ร้านมอเตอร์ไซค์
ตัวเดียวกันเลยอ่ะเพราะไอ้ตรงกลางอ่ะ
นั่นเข้าซอยนั้นไปเลย
มันขาดไปหน่อยมันคือสาม
เออเข้าซอยตรงเซเว่นตอนนั้นมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมที่ว่าเป็นโชว์รูมขายมอเตอร์ไซค์อะ
เชี่ยเลขเดียวกันเลยเหรอ
ขาย
จริงเหรอเนี่ย
มันจะมีเออจอดรถหน้าร้านมันจะมีลังโซดา มีขวดเบียร์มีอะไรตั้งอยู่หน้าร้าน
เลขสุดท้ายถ้าเป็นเลขห้านี่
ซื้อเหล้าให้พี่
อุ้ยห้าจริงว่ะ
มันเปิด
เฮ้ยห้าจริงว่ะ
ฮะ มี มีทุกยี่ห้อ
เพราะไอ้ตรงกลางอ่ะมันคือสามมันขาดครึ่ง เชี่ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยไอ้เตย
จ๋า
เลขเอ็มโอไม่เลขเดียวแม่ตะเคียนเลย
ไหนกัน
เนี่ยมึงดูดิเลขเดียวกับแม่ตะเคียนเลย วงข้างบนมันหายไปตรงกลางอ่ะ วงข้างบนมันหายไปเว้ย
เออ
ใช่ป่ะวงข้างบนมันหายไปมันไม่เต็มนะ
มันไม่เต็ม
ไม่เต็มก็คือแปดกับสามมันตัวเดียวกันไง
แปด
เฮ้ยทูบแตกป่ะ
แตก
หุ้ยที่ทูบแตกด้วย
แตกกลางเลยน่ะ
แตกกลางเลยอ่ะถ้าแตกกลาง
ครึ่งเลย
ก็คือสามไง แตกกลางครึ่งเลย
และ
อะ
และแตกแค่ตรงนี้นะเห็นไหม
ใช่แตกแค่แปด
และ เลขนี้เห็นชัดแต่แตกแค่เนี้ยสองเลขเนี่ยแตกแค่ครึ่งเดียว
มือบังอีเตยมือบังเดี๋ยวเขาด่าเอา
อ่ะ สักทีเถอะโม สักทีเถอะนะ
ไม่รู้แต่ผมคิดถูกเปล่า
ทูบแตกด้วย ถ้าทูบแตกมันจะแม่นมากผมบอกให้ จำไว้เลยถ้าเกิดทูบแตกมันจะแม่น ไม่มีใครสนใจเรื่องโหนกระแสแล้วล่ะกูดูท่าทาง อย่าพิมพ์เลขนะคะเดี๋ยวปิวเอออย่าพิมพ์นะจ๊ะ